กระเจี๊ยบพันธุ์เตี้ยจ้ะ เตี้ยขนาดนี้ หัวเข่า มีหน่วยแล้ว เตี้ยจริงๆ จ้ะ ออก็ได้เมล็ดจากพี่สาวไปปลูกบ้านยายหนาจ้ะ เดี๋ยวเองไปดูกันว่า การปลูก ปลูกไม่ยากหรอกจ้ะ ปลูกง่ายๆ ตามมาเลยได้จ้ะ ปลูกกระเจี๊ยบพันธุ์เตี้ยเด้อจ้า แผนกขุดอยู่ตรงนั้นจ้ะ ขั้นตอนต่อไป รดน้ำ สองขันด้วยนะ คอยดูผลงานนะจ๊ะว่าจะเตี้ยเรางามๆ แบบนี้นะจ๊ะ อันนี้เอาอันที่ปลูกแล้วมาให้ดูนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ขอลากันเลยนะจ้า บ๊ายบาย